ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พาเด็กๆมา นี่ฮะเด็กๆนะแถวบ้านนะพามาเล่นว่าวนะครับผมนะ นะครับผมอ่าหลบรถหลบรถหลบรถนะยืนริมๆนะ อ่าหลบรถนะครับ หลบรถ พาเด็กๆมาครับ วันนี้ปิดร้านครับ เอาเยอะลมแรงมากเลย ดูนะครับดูนะครับโอ้เด็กๆก็มีความสุขเล่น โอ้ดูลมแรงลมแรงดูนะครับ ดูลมแรงมากเลยนะ โอ้ยเอาหนาวสู้กับมันไหวไหม หนาวดึงไหวไหม จุฬาร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบเซนนะครับ นี่แต่ลมมันแรง ธนูจะค่อนข้างจะเอียงไปข้างซ้ายนิดนึงนะธนูนะ เดี๋ยวค่อยปรับแต่งเอาลมแรงก็ต้องใส่หางต้องไปใส่หางนี่หมุนลมแรงจริงๆถ้าลมเบาๆนี่ไม่ต้องใส่หางก็ขึ้นครับแต่นี่ลมแรงลมอีสานลมแรงจริงฮะไม่เหมือนภาคกลาง ภาคกลางภาคเหนือจะลมไม่แรง อ่าเนี่ยพาเด็กๆมาเล่น <laughs> นี่ไงพนักงานพนักงาน พนักงานดึงว่าวเลยนะ
ค่าโตหลายปานใดล่ะ
โอ้โห ค่าตัวหลายนะ ดึงว่าวอยู่
ค่าโตหลายปานใดล่ะ
โอ้นี่ค่าตัวหลาย ไปแล
ค่าโตจักบาท้
วปึ๊บ
ค่าโตนี่แพงจัดเลยบ่
ค่าตัวแพงลมแรง
จ้างมาแต่ไสล่ะเกาหลีบ่
เอาแล้วดึงแล้วอืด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  ไกลไกลอืด เฮ้ยอย่าปล่อยนะหลุดมือนะหนาวอย่าปล่อยนะ ดูดึงว่า สุดๆนะครับอย่าปล่อยนะ อ่านะอย่าปล่อยว่าวนะอย่าปล่อยนะ ดูนะครับว่าวอยู่นี่ฮะเราไม่ได้ปล่อยสูงมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมัน เด็กจะดึงไม่ไหวนะครับลมมันแรงครับนี่เล่นลมล่างไปก่อนลมบนนี่แรงกว่านี้อีก อ่าดึงไหวไหมนะไหวไหม ดูนะ ร้อยห้าสิบเซนนะครับว่าวตัวนี้ นี่ครับบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่นะฮะเนี่ยเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเด็กๆนี่ครับช่วงหน้าหนาวแต่วันปีนี้ไม่หนาวครับ ลมเพิ่งจะมีมานี่ครับไม่กี่วันนี้เอง อ่าลมแรงต้องใส่หางต้องไปใส่หางนี่หมุนนะครับ เอาแล้วดึงนะดูท่าดึงนะดูท่าดึงหลุดมือเนี่ยวิ่งเก็บไกลเลยนะเอานู่นจะขึ้นอีกตัวแล้วนู่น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 
ของพี่แตนเหรอ
เอาไม่แซงครับ มัดไว้กลางคืนนี่กลัวจะ เขาจะด่านะครับก็เลยไม่ไม่มัดละ เดี๋ยวจะเอาลง
ของพี่แตน
ถ้ามัดไว้นี่กลัวเขาจะด่านะ ดูลมแรงครับ อือหือ อ่าอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วลงไปแล้ว อ่าเนี่ยดูครับ ดูเทคนิคการดึงดูฮะยังทั้งตัว ไอ้นาวยังทั้งตัว อ่าดูครับดึงดึงดึงยังทั้งตัว ดังมากเลยครับคอนโนขนาดไม่ดึงตึงเท่าไหร่ถ้าดึงตึงเส้นเล็กกว่านี้จะดังกว่านี้แสบแก้วหูเลย